สวัสดีครับ วันนี้แอดมินอปอนะครับกับ VG card shop นะวันนี้ก็จะมาพบกับคอลัมน์จัด deck ใหม่ง่ายจุงเบยนะครับ วันนี้เป็นคราวของ deck แดนเจอร์เวอร์ในภาค S นี้นะครับ ก็มีสายใหม่ชื่อว่าเป็นสาย ก็อดแยงกี้นะ จุดเด่นหลักๆของสาย ก็อดแยงกี้ก็คือการใช้ทรัพยากรของฝ่ายตรงข้ามเพื่อทำการ call โดกาเซโอสนะจอมบัตรพิชิตใต้ล่านะครับนำการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบลง drop จ่าย gauge ด้วย gauge คู่แข่งแล้วก็จ่าย life ด้วย life คู่แข่ง ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามไม่มี gauge ฝ่ายตรงข้ามไม่มีการ์ดบนสนามใบนี้ก็ call ไม่ได้นะ เท่ากับว่าเราเริ่มก่อนเราก็ call นี้ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเราเราเริ่มหลังฝ่ายตรงข้ามเซตสนามมี gauge อะไรเยอะแยะเนี่ยการ์ดใบนี้ก็ล้างสนามหรือว่าบางคนเขาเรียกว่าปล้นของมีความสามารถ plunder ด้วยนะครับเมื่อตีและทำลาย monster คู่แข่งสำเร็จ หรือว่าสร้างความเสียหายแก่คู่แข่งสำเร็จนะก็จะได้ยิงสอง life แล้วเราได้รับสอง life แค่ว่าเป็นใบเดียวใน deck เลยที่ที่ทำลายสนามด้วยการจ่าย cost นะทำลายได้ทุกแบบนี่ก็ใส่สี่ใบเป็นไซส์สองนะอันนี้ต่อไปเป็นไซส์ศูนย์นะไฮด้าขาซิ่งนะครับเมื่อตีและทำลายมอนหรือว่าสร้างความเสียหายให้เราเลือกทิ้ง gauge ของฝ่ายตรงข้ามถ้าเกิดฝ่ายตรงข้าม gauge หมดเราก็จะได้ทิ้งมือแทนด้วยนะจ๊ะอันนี้ใส่สามใบนะเป็น buddy ใบใบหนึ่งนะบางคนซื้ออย่างละสี่ใบไม่ครบก็เนี่ยอันนี้มันเหมาะเป็น buddy ที่สุดละไซส์ศูนย์เอาลงง่ายนะต่อไปนะครับจอมทุบไดเพนนะครับเมื่อการ์ดนี้เข้าสนามนะฝ่ายตรงข้ามได้
Nice.
gauge หนึ่งเราได้สอง gauge นะแต่เราได้จั่วด้วยหากเรามีก็อดยังกี้ใบอื่นนะครับไม่เกิดซ้ำนะอันนี้ก็สี่ใบต่อไปจอมตัดกระดูกจาคิเซรอสนะครับเมื่อเข้าสนามนำการ์ดทุกใบใน gauge คู่แข่งกลับเข้ากองการ์ดคู่แข่งแล้วก็สลับกองนะแข่งได้สอง gauge อ่าแล้วถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเอา gauge เข้ากองเราจะได้สอง life ด้วยนี้เวลาฝ่ายตรงข้าม gauge หมดเราก็ปั่นเพิ่ม gauge ให้เขาเพื่อมาลง call เองอ่าต่อไปจอมเพี้ยนนะกิฮิฮิเรอานะครับเลือกก็อดยังกี้ไม่เกินสองใบจาก drop ที่ไม่ใช่ใบนี้จ่าย gauge หนึ่งได้ขึ้นมือมาสองใบนะเอามาวนต่อไปนะครับเทพธิดาข้างก็อดอีลิสนะครับจ่าย gauge ด้วย gauge คู่แข่งหนึ่ง gauge นะแล้วก็คู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดจาก drop ได้แล้วก็เมื่อการ์ดนี้ตีนะครับหากในช่อง gauge คู่แข่งมีหนึ่งใบหรือต่ำกว่าฝ่ายตรงข้ามต้องทิ้งมือหนึ่งใบด้วยอันนี้ก็ใส่สี่ใบพลังตี หกพันนะจ่าย gauge คู่แข่งต่อไปอันนี้เป็นไซส์สามนะซูกันอุรานอสนะครับจ่าย gauge ด้วย gauge คู่แข่งนะแล้วก็ได้ soul หนึ่งนะเมื่อถูกทำลายสำเร็จคู่แข่งต้องทิ้งมือหนึ่งใบแล้วก็เสีย life หนึ่ง life ด้วยนะมี double attack นะครับอันนี้ใส่สี่เลยเป็นไซส์สามเนอะอ่ะต่อไปคนยักษ์จอมโฉดนะกัสอัลเกสนะครับจ่าย gauge ด้วย gauge คู่แข่งด้วยแล้วก็เริ่มต้น Attack Phase เราถ้าคู่แข่งมี gauge เดียวนะหรือต่ำกว่าเราจะได้ Double Attack เมื่อถูกทำลายสำเร็จก็จะได้ทำลายการ์ดของคู่แข่งด้วยหนึ่งใบเนะ นี่เรียกว่าเป็นตัวเปิดดีกว่า ถูกตีตายไม่เป็นไร ลองไปหาการ์ดที่แบบว่าทำลายตัวเองอะแล้วได้แล้วได้ผลนะก็ดีมากเลยนะนี่จ่าย gauge คู่แข่งด้วยฝ่ายตรงข้าม gauge หายหมดเลย ต่อไปเป็นเวทนะครับ ในชุดนี้ก็มีเวทเคาน์เตอร์มาให้สองแบบนะอันนี้เป็นแบบ knuckle ไร้เทียมทานนะ หยุดตีแล้วก็เราได้ life หนึ่งฝ่ายตรงข้ามเสีย life หนึ่งนะครับ มีการ์ดกันอยู่สองแบบ อีกใบหนึ่งนี่ทำลายก๊อตแยงกี้หนึ่งใบเนะก็ทำลายใบนี้ได้ใช้ combo ด้วยกันได้นะแล้วก็เลือกอย่างหนึ่งคือทำลาย monster สองใบได้จั่วหนึ่งหรือว่าถอด soul เท่ากับว่า combo เดียวเนี่ยได้ยิงถึงสามใบเลยนะ อันนี้ทำลายใบใบใบนี้เนะด้วยความสามารถของเวททำลายก่อนสองใบแล้วก็อันนี้ทำลายสามอีกใบหนึ่งก็ได้สามใบเลยอ่าต่อไปวิวาทอมตะนะครับมีจ่ายสอง gauge แล้วก็ให้คู่แข่งทิ้งมือนะเออทิ้งหนึ่งแล้วเราได้จั่วซองนะนี่โหดมากจ่ายสอง gauge ก็ถือว่าหนักกับ deck ปกตินะแต่ deck นี้ monster อะไรไม่ค่อยใช้ gauge เราอยู่ละต่อไปถ้าเป็นเวทเซตนะครับเฉพาะสมาชิกเซนโนจินนะครับอันนี้บอกว่าเริ่มต้น main phase ของคู่แข่งนะต้องให้เริ่มต้น main phase ก่อนก็คือ charge and draw เรียบร้อยก่อนที่จะ call อะไรทุกอย่างเนี่ยก็มาเลือกใช้ความสามารถนี้นะครับ คู่แข่งเลือกทิ้งหนึ่งใบในมือแล้วเราได้จั่วหรือว่าเราเลือกทิ้ง gauge คู่แข่งหนึ่งใบแล้วเราได้สอง gauge เนอะดูทรัพยากรให้ดีๆแล้วกันเนอะว่าฝ่ายตรงข้ามต้องการอะไรมากกว่ากัน ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้าม
Okay.
gauge หมดและ charge and draw ไปเราก็ยิง gauge ก็ได้ ถ้าเราอยากจะ control มือฝ่ายตรงข้ามเนอะเป็น deck ตัวเล็กๆอะไรเงี้ยก็ทิ้งมือนี่ก็จะโหดมาก ถ้าเกิดเป็น deck ตัวเล็กๆ ก็จะทิ้งมือไป ถ้าเกิดเป็น deck ตัวใหญ่ๆก็ทิ้ง gauge ไป แล้วแต่สถานการณ์นะ แต่ยังไงก็ลองดูดีทั้งสองความสามารถเลยนะครับต่อไปสรรพสิ่งอิสมายนะจ่าย gauge หนึ่งแล้วก็เลือก item หรือ monster ที่เป็นก๊อตแยงกี้หนึ่งใบขึ้นมือได้นะอันนี้สี่ใบนะจ่าย gauge คู่แข่งนะแล้วก็นำก๊อตแยงกี้หนึ่งใบใน drop เข้าสู่ soul นะมี penetrate ด้วยพลัง เจ็ดพันเนี่ยได้ soulguard นะเรียกว่าเป็นสายทิ้งการ์ดในมือ deck ไหนที่การ์ดในมือน้อยๆหรือว่ามีจั่วน้อยๆเนี่ยแทบว่าจะทำลายทรัพยากรฝ่ายตรงข้ามเกลี้ยงเลยนะอ่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเดี๋ยวลองมาดู combo อันนี้จะเป็น combo ในการทิ้งมือใน turn แรกของฝ่ายตรงข้ามนะครับอ่ะมาดู combo กันเนอะนี่ก็เลือกมาหกใบนะนี่ใบที่เจ็ดนะใช้ and draw ไปเลยนี่หกใบก็เริ่มก่อนนะอันนี้ต้องนำจาก drop นะเข้าสู่ soul ไม่ได้นะครับนี่เปิดด้วยใบนี้ก่อนเลยได้จ่าย gauge ด้วย gauge คู่แข่งนะตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามมีสอง gauge วางไว้ให้ดูก่อนฝ่ายตรงข้ามมีสอง gauge นะแล้วก็จ่ายหนึ่ง gauge ด้วย gauge คู่แข่งแล้วก็ได้ soul หนึ่งนะจ่ายหนึ่ง gauge ด้วย gauge คู่แข่งปึ๊บ gauge ของคู่แข่งลงไปหนึ่ง drop ปึ๊บแล้วก็ได้ soul หนึ่งนะ soul จากกองปึ๊บตอนนี้เหลือ gauge หนึ่งนะแล้วก็ drop เราก็ไม่มีเนะเพราะเราไม่ได้จ่าย gauge เราแล้วก็อันนี้จ่ายสอง gauge นะให้ฝ่ายตรงข้ามทิ้งมืออ่ะตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามมีมืออยู่มีอยู่หกใบนะมีมืออยู่หกใบอ่านี่ gauge ฝ่ายตรงข้ามต้องทิ้งมือหนึ่งใบปึ๊บทิ้งมือหนึ่งใบเราจ่ายสอง gauge เราได้จั่ว สองใบนะฝ่ายตรงข้ามมือหายหนึ่งใบตอนนี้เหลือห้านะ แล้วก็ อันนี้ก็ จ่าย gauge หนึ่งด้วย gauge คู่แข่งนะ จ่ายด้วย gauge คู่แข่งแล้วเราก็จะได้ soul นี่ทำการ buddy call นะ buddy call ปึ๊บ buddy call ต้อง call อย่างนี้ใช่ไหม call อย่างนี้ในสภาพ rest นะครับ แล้วก็อันนี้เซตได้อีก เซตได้อีกหนึ่งใบนะเซตได้อีกปึ๊บตอนนี้ฝ่ายตรงข้าม gauge หมดแล้ว พอฝ่ายตรงข้าม gauge หมดเนี่ยใช้ความสามารถเอาตัวนี้ตีเลย ไม่เอา life นะเราจะเป็นการ control การ์ดฝ่ายตรงข้ามมากกว่าตี นี่บอกว่าถ้าฝ่ายตรงข้าม gauge หมดฝ่ายตรงข้ามต้องทิ้งมือนะตีทำลาย monster หรือสร้างความเสียหายสำเร็จเนี่ยก็คือตีใส่ life อันนี้คือยังไงก็ คือฝ่ายตรงข้ามก็เสียมือหนึ่งใบถ้าเกิดเขาหยุดตีเท่ากับเขาเสียไปหยุดตีนั้นถ้าเกิดเขาไม่หยุดตี เขาก็เสียการ์ดหนึ่งใบ เออตอนนี้จะเหลือสี่ใบเข้า main phase อ่ะเขา charge and draw นะเขาจะเป็นห้าใบนะ เขา charge and draw เขาจะโดนทิ้ง charge and draw charge มีหนึ่ง gauge อย่างนี้ อันนี้เราก็เลือกเลยว่าว่าเราอ่ะ จริงๆต้องดู flag ก่อนนะว่าแบบ ฝ่ายตรงข้ามเขาเป็น deck อะไรเนอะถ้าเกิดเป็น พวก Chaos ที่ได้เยอะๆอย่างเงี้ยก็แค่ Chaos อ่ะมือเขาจะเหลือแค่ใบเดียวเนอะ จังหวะเนี้ยเขาโดนเอ้ยมือจะเหลือสองใบ เนอะเออมือจะเหลือสองใบเดี๋ยวตะกี้นี้โดนทิ้งไปสองใบใช่ไหมมือจะเหลือสามใบถ้าเป็น Chaos ใช่ไหมเออก็ลองลอง แต่ถ้าเป็น deck ธรรมดาก็จะมีห้าใบนะครับ อันเนี้ยต้องดูมือฝ่ายตรงข้ามดีๆนะเออบางทีลืม ฝ่ายตรงข้ามทรัพยากรหมดแล้วเนี่ยแบบเออเราก็ เปิดหน้าตีไปได้เรื่อยๆแล้วก็แต่จริงๆอันเนี้ย deck ตอนนี้คือจัดมาเพื่อทำลายการในมือเนอะก็ทำลายการในมือก็ทำลายไปสามใบ พอเขา call มาอีกนะ call มาสองใบนะสมมุติว่า call มาสองใบแล้วกันใช้ใบนี้ใช้ใบนี้รอมั่วซั่วทำลายก๊อตแยงกี้หนึ่งใบแล้วจ่าย gauge หนึ่งนะตอนนี้เราเหลืออยู่ gauge หนึ่งพอดีอ่ะนี่ทำลายของเราหนึ่งใบครับ แล้วก็ได้ทำลายของฝ่ายตรงข้ามสองใบด้วยนะเนี่ยทำลายก๊อตแยงกี้หนึ่งใบแล้วก็ทำลาย monster คู่แข่งได้สองใบเขาเขาลงมาสองใบ ปุ้งปุ้ง ก็ทำลายตัวเองทำลายนี้เลยโดยการ ทำลายหนึ่งใบเราเสียโอกาสเนอะแล้วฝ่ายตรงข้ามหายสองใบ อันนี้บอกว่าถ้าเกิดถูกทำลายถ้าเกิดถูกทำลายสำเร็จ ฝ่ายตรงข้ามต้องทิ้งมือตัวเองหนึ่งใบด้วยก็ทิ้งอีกหนึ่งใบ เท่ากับตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามเหลือ monster ให้เล่นแค่ใบเดียวนะถ้าเกิดเอฟใบสองใบแรกเนี่ยไม่ใช่เป็นการลงจั่วเนี่ยนะก็ลองดูนะลองไปปรับดูถ้าว่าเป็นการ control การ์ดในมือเนี่ยพอเขาเหลือใบเดียวเอาลงใบเดียวส่วนใหญ่ลงใบเดียวเนี่ยจะไม่ค่อยได้ได้จั่วอะไรอยู่แล้วเนอะเออจะแบบค้างค้างอยู่ในสนามอย่างนั้น หรือว่าอย่างมากถ้าเกิดสองใบแรกลงมาที่มีการจั่วก็จะได้ได้มีอยู่สองใบนะก็ลองปรับเล่นดูกันละกันนะครับนี่ก็เป็นการ control ใน turn แรกเนอะ แต่อันนี้อีกการ์ดอีกสามใบก็แล้วแต่ว่าเราจะเอาไปเล่นอะไร นะ combo ถ้าชอบ combo นี้ก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะครับสำหรับวันนี้แอดมินปอกับจัด deck ใหม่ง่ายจุงเบยนะครับก็ deck แดนเจอร์ก็ยังกี้ลองไปปรับเล่นดูกันได้สำหรับวันนี้แอดมินปอก็ลาไปก่อนนะครับถ้าสั่งซื้อสั่งซื้อได้ในเพจ VG card shop หรือว่าใน Facebook นะข้อความทักมาทิ้งคำถามอะไรกันได้นะสำหรับวันนี้แอดมินปอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ